สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าเป็นหนทางเดียวจริงๆท่านผู้ชมครับ ภายหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยถูกปกครองด้วยกฎหมาย สี่ กลุ่ม ซึ่งเป็นเสมือนเครื่องมือและอาวุธในการสืบทอดอำนาจ ของคณะผู้ก่อการรัฐประหารพวกพ้อง รวมทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ในขณะที่เป็นเครื่องมือและอาวุธในการสกัดกั้นทำลายขัดขวาง หรือถึงขั้นถอนรากถอนโคนเครือข่ายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและกลุ่มการเมืองที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหาร กฎหมายทั้งสี่กลุ่มดังกล่าวได้แก่ หนึ่ง ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รวม สามสิบ กว่าฉบับ ที่ลงนามประกาศใช้โดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ในฐานะหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งทั้งหมดได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีผลใช้เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศในขณะนั้น และหลายฉบับยังคงมีผลใช้บังคับสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน สอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ออกแบบและกำหนดโครงสร้างของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ยกร่างจัดทำโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญและคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่แต่งตั้งโดยคมช.และพร้อมกันนั้นก็ยังบัญญัติให้มีคณะตุลาการรัฐธรรมนูญจำนวน เก้า คน มีหน้าที่พิจารณายุบพรรคการเมืองที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และนอกจากนั้นยังได้บัญญัติเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมให้แก่คณะบุคคล ที่ได้ร่วมกันก่อการรัฐประหารรวมทั้งกลุ่มหรือคณะบุคคลที่ได้รับแต่งตั้งมอบหมายโดยคณะรัฐประหาร โดยบัญญัติไว้ในมาตรา สามสิบหก และมาตรา สามสิบเจ็ด สาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งส่วนใหญ่มีหลักการและเนื้อหาที่เป็นการสืบทอดอำนาจของคมช.และพวกพ้อง เพื่อเป็นตัวช่วยให้แก่พรรคการเมืองบางพรรค ที่สนับสนุนการรัฐประหาร ขณะที่เป็นการสกัดกั้นทำลายขัดขวาง หรือถึงขั้นถอนรากถอนโคนพรรคการเมืองและเครือข่ายของกลุ่มอำนาจที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหาร นอกจากนั้นยังเป็นการสืบทอดอำนาจและกลไกที่ออกแบบตามประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และที่สำคัญรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบ ได้จัดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองให้เป็นระบอบอมาตยาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งนี้โดยจัดขยายอาณาจักรตุลาการให้ครอบคลุมไปถึงการใช้อำนาจอธิปไตยสูงสุดเหนือฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ที่เรียกขานกันเองว่าเป็นกระบวนการตุลาการภิวัตน์ โดยให้ตัวแทนที่มาจากฝ่ายตุลาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานสามศาล คือผู้พิพากษาศาลฎีกาและตุลาการในศาลปกครองสูงสุด เป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดในกระบวนการสรรหาสว กกต ปปช กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และผู้ตรวจการแผ่นดินหรือแม้แต่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อให้กลไกต่างๆเหล่านั้นมีอำนาจในการจัดการหรือถึงขั้นโค่นล้มพรรคการเมืองและเครือข่ายที่ใกล้ชิดกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร หรือแม้แต่รัฐบาลที่เป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร นอกเหนือจากการกำหนดให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง เป็นดาบพิฆาตที่พร้อมจะฟาดฟันใครก็ตาม ที่ดูเหมือนจะขวางทางระบอบอำมาตย์ สี่ บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งดูเหมือนว่าจะถูกออกแบบและกำหนดให้เป็นเสมือนรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งไม่ขึ้นต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพราะเหตุที่ว่าในบทเฉพาะกาลดังกล่าวมีอยู่หลายมาตรา ที่สั่งระงับใช้บทบัญญัติในตัวบทของรัฐธรรมนูญ เพื่อให้องค์กรและคณะบุคคลที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร หลังวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สามารถดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญต่อไปคนละ เจ็ด ปี เก้า ปี โดยไม่ต้องทำการสรรหาใหม่และโดยไม่ต้องนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงแต่งตั้ง และที่ร้ายที่สุดคือบทเฉพาะกาลมาตรา สามศูนย์เก้า ซึ่งเป็นการต่อยอดการนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารรวมทั้งพวกพ้องที่สมรู้ร่วมคิดและได้ประโยชน์จากการรัฐประหาร ในมาตรา สามสิบหก และมาตรา สามสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนกลายเป็นบทนิรโทษกรรมที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก คือนิรโทษกรรมให้แก่การกระทำความผิดทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคต ด้วยเหตุดังกล่าวไปแล้วทั้งหมด การแก้ไขปัญหาวิกฤตความแตกแยกของคนในชาติและความไร้เสถียรภาพทางการเมือง ที่กดประเทศไทยให้จมอยู่ในหลุมดำมาตลอดนับตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พร้อมๆไปกับการสร้างความปรองดอง จึงไม่สามารถทำได้เพียงแค่แก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บางมาตรา หากแต่ต้องเป็นการแก้ไขและสังคายนาหรือถึงขั้นปฏิรูปกฎหมายทั้งสี่กลุ่มทั้งหมดในคราวเดียวกัน ทั้งนี้โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างเข้มข้นและจริงจังในทุกขั้นตอน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าเป็นหนทางเดียวจริงๆก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ